คนอะไรมันจะมีเงินมีทองซื้อของกันขนาดนั้น
ทางบ้านเขาอาจจะรวยก็ได้นะปราง
นี่เกดแกเป็นไรมากปะขัดฉันอยู่ได้เนี่ย
ไม่ว่าใครจะทำดีกับปราง มันก็ไม่เคยเห็นความดีคนอื่นหรอก ปรางก็คือปราง ลองแกทำไม่ดีสิ มันก็ไปพูดกับคนอื่นไปเรื่อย
อะไรของแก สติจ้ะสติ
ก็เพราะว่าฉันไม่มีสติไง ฉันถึงยอมให้แกนินทาลับหลังฉันมาตลอดอะ เฮ้ยพวกแก เลิกเลยแล้วเราไปไหนกันดีอะ
อืม เราไปนั่งเล่นตรงนู้นกันดีไหม วันนี้เซ็งๆว่ะ
ไปดิ ไป ไปดิปะ
เออพวกแก วันนั้นน่ะ ฉันเห็นเยเฟิร์นใช้ iPhone สิบสี่ Pro Max เครื่องใหม่ แถมใส่ทองเส้นใหญ่มากเลยนะแก อืม ฉันว่ามันต้องมีเสียเลี้ยงแน่ๆเลย
อุ๊ยจริงเหรอแก
ทำไมคิดแบบนั้นล่ะปราง
เอ้า แกก็ดูสิ คนอะไรมันจะมีเงินมีทองซื้อของกันขนาดนั้น
ทางบ้านเขาอาจจะรวยก็ได้นะปราง แกคิดเยอะไปหรือเปล่า
เออ เกดปราง แกจำไอ้เอกแฟนเก่าฉันได้ปะ
เอกเหรอ อ๋อ จำได้ดิ ทำไมหรอ
ก็เมื่อวานเนี้ย มันโทรมาขอคืนดีกับฉันด้วยแหละ
หยุดเลยนะ พักยาวๆจ้ะ วันนั้นน่ะ ฉันเห็นมันนั่งรถไปกับดาวมหาลัย หืม พวกเนี้ยไว้ใจไม่ได้
หืม ฉันเกือบจะเชื่อคำพูดมันอยู่ละ ดีนะที่แกมาเล่าให้ฉันฟังก่อนอะ
พวกแก นั่งรถด้วยกันเป็นแค่เพื่อนกันก็ได้
นี่เกดแกเป็นไรมากปะขัดฉันอยู่ได้เนี่ย
เปล่า ฉันแค่คิดเป็นกลางนี่นา
อ่าพอแล้วพอแล้ว แกจะมาทะเลาะกันเองทำไมเนี่ย
โอ๊ย แกอะไปกับยายเกดเลยนะ ฉันไม่ไปแล้ว ฉันจะกลับบ้าน ฮัลโหล มี่ แกยุ่งอยู่ปะ เออ วันเนี้ยฉันมีเรื่องจะเมาส์ ก็วันเนี้ยเลิกเรียนมากำลังอารมณ์ดีๆเลย แต่มาโดนยายเกดเนี่ยสิ ทำให้ฉันโมโห ก็พูดไม่เข้าหูฉันนะสิ อย่างนี้นั่นนะ วันๆไม่มีสังคมกับเขาหรอก ทำตัวโลกสวย น่ารำคาญ ฮัลโหล มี่ เอ้า วางสายไปอ่ะน่ะ ได้ไงอ่ะ โอ๊ย
โทรเรียกพวกฉันมาแต่เช้ามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าหรอกแค่เหงาไม่ได้เหรอ
เอาเหอะเอาเหอะว่าแต่ช่วงนี้มีหนังอะไรน่าดูมั้งอะขอรีโมทหน่อยดิ
หยุดหยุดเลยจ้ะหยุดเลยจ้ะ มาฟังเรื่องที่ฉันจะเมาก่อน
อีกละ ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยมีครั้งไหนบ้างป้าที่แกไม่พูดถึงเรื่องคนอื่นเนี่ย
แกว่าฉันเหรอฉันเพื่อนแกนะ
จ้าฉันล้อเล่นอ่ะว่ามา
เนี่ยฉันไปฟอร์เยมี่มา ฉันเห็นมันไปเที่ยวมาตั้งหลายที่ เหมือนคนว่างอ่ะ อืม มันเอาเวลาที่ไหนไปเที่ยวอ่ะ
อืมนั่นสิ ก็น่าจะไม่ได้ไปเรียนไม่ไปทำงานเขาก็เลยมีเวลาว่างไปไง
จริงเหรอ แล้วมันรวยอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้ แล้วแกมาถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครล่ะคะคุณเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยแกดูนี่ ทำเป็นลงว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ฉันซื้อเป็นสิบใบยังไม่เห็นอวดเลย
หรอจ้าฉันก็เห็นแกอวดตลอดอะลง story ทุกสิบนาที
โอ๊ยยายเกด โอ๊ยช่างเถอะ เออพวกแกนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ปะ
เอ้าแต่แกอยู่กับป้าไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ แต่ฉันรำคาญอ่ะ ก็วันๆพูดอะไรก็ไม่รู้เพ้อเจ้อพอพวกแกมานะทำตัวเหมือนดีหานู่นหานี่มาให้กินฉันก็เลยอยากให้พวกแกอ่ะมานอนเป็นเพื่อนไง
เออ มันจะดีเหรอแก
ดีสิแก ดีมากเลยถือว่าฉันขอนะ นะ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 
เออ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 ก็ได้ก็ได้
แต่ฉันคงต้องกลับบ้านนะแกพอดีที่บ้านทำกับข้าวไว้รอแล้วน่ะ
จ้า ข้าวสวย
หืม
ฉันว่านะ ถ้าเรียนจบแล้วได้ทำงาน ยายเกดมันต้องแย่แน่ๆเลย
ทำไมล่ะแก
ก็ยายเกดอ่ะมันไม่ค่อยเข้าสังคม พูดน้อยเงียบแปลก
อืม จะว่าไปมันก็จริงอะนะ
ๆฉันเลยอยากรู้จริงๆเวลามันอยู่ที่บ้านอ่ะมันคุยกันที่บ้านมันหรือเปล่า ข้าวสวย แกได้กลิ่นอะไรไหม้ๆป่ะ
เฮ้ยจริงด้วยแก ฉันหุงข้าวไว้
เอ้า
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ย นี่ข้าวสวยแกทำอะไรของแกเนี่ย
ปางฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยแก ฉันโดนป้าด่าแน่ๆเลย
อุ้ยแกฉันขอโทษ
เอาไงดีเนี่ย โอ๊ย ฮัลโหลเกด
ว่าไง
ก็เมื่อวานนะสิ ยายข้าวสวยมันทำข้าวของฉันเสียหาย
เอาเหรอ ทำยังไงอ่ะทีเนี้ย
ก็รอโดนด่านะสิ เพื่อนแบบเนี้ยคบไม่ได้ แกอย่าหาเอามานอนที่บ้านเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
โอเค แค่นี้ก่อนนะแก
ข้าวสวย แกเป็นอะไร ทำไมทำหน้าเศร้าๆอ่ะ
ก็เมื่อวานนะดิแก ฉันน่ะไปนอนบ้านปราง แล้วเผลอไปทำหม้อข้าวของปรางไหม้อ่ะ แต่ฉันขอโทษมันไปแล้วนะแก แกว่ามันจะหายโกรธฉันไหมอ่ะ
ข้าวสวย ฉันอยากจะเตือนแกนะ ไม่ว่าใครจะทำดีกับปราง มันก็ไม่เคยเห็นความดีคนอื่นหรอก ต่อให้แกพูดขอโทษอีกสักสิบรอบ ปรางก็คือปราง ลองแกทำไม่ดีสิ มันก็ไปพูดกับคนอื่นไปเรื่อย แม้แต่เพื่อนสนิทอย่างแก มันยังเอามาเล่าให้ฉันฟังเลย ข้าวสวย การเลือกคบคนน่ะ มันสำคัญต่อชีวิตแกมากๆเลยนะ ถ้าแกอยากมีชีวิตที่ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวล แกน่าจะรู้นะว่าควรทำยังไง
ก็จริงนะ นี่ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย ขอบใจมากนะเกดที่แกช่วยเตือนสติฉันอะ
จ้า ไม่เป็นไร
เอ้าพวกแก เป็นอะไรกันน่ะทำหน้าตาซีเรียสกันเชียว ว่าแต่วันนี้ไปดูหนังกันไหมมีหนังออกใหม่ น่าดูมากเลย
ไม่อะแกไปเหอะ
เอ้าทำไมล่ะ
ฉันไม่อยากไปอะ
วันนี้แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ทำไมแกปฏิเสธฉันดื้อๆแบบนี้ล่ะ เห็นปกติชวนไปไหนก็ไปด้วยตลอด
ก็ใช่ไง เพราะเมื่อก่อน ฉันตามใจแกมาตลอด แกเลยอยากจะทำอะไร อยากจะว่าอะไรฉันก็ได้ เพราะว่าฉันตามใจแกไง แล้วเป็นยังไงอะ ฉันทำอะไรแกเคยเห็นความดีของฉันบ้างปะ
อะไรของแก สติจ้ะสติ
ก็เพราะว่าฉันไม่มีสติไง ฉันถึงยอมให้แกนินทาลับหลังฉันมาตลอดอะ ทั้งๆที่ฉันเป็นเพื่อนสนิทของแกแท้ๆ ฉันไม่น่าเสียเวลามาคบกับคนอย่างแกเป็นเพื่อนเลยว่ะ
โอ๊ย แกพูดบ้าอะไร แกจะไปไหนก็ไปเลยไป เกด แกไปดูหนังเป็นเพื่อนฉันหน่อยดี ฉันไม่อยากไปคนเดียวอ่ะมันเหงา
ปราง แกควรรู้ตัวเองนะ และปรับปรุงตัวด้วย ก่อนที่จะไม่มีใครทนนิสัยแบบนี้ของแกได้ ปราง ฉันหวังดีกับแกเสมอนะ แต่ถ้าแกไม่เลิกนินทาว่าร้ายคนอื่น ไม่เลิกนิสัยแบบนี้ ในชีวิตแกจะไม่เหลือใครสักคนแล้วนะ
แกมีสิทธิ์มาพูดอะไรกับฉันแบบนี้ แกมาบอกฉัน แกดูตัวเองหรือยัง แกก็ไม่ได้ต่างไปอะไรกับฉันนักหรอก
ฉันก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองดีหรอกนะปราง ฉันแค่พูดเผื่อแกคิดได้ แต่ถ้าแกคิดไม่ได้ เราก็ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้ว
โอ๊ย เป็นบ้าอะไรกันอะโอ๊ย